ดีค่ะเพื่อนเพื่อนมื้อนี้ คุณสมพงษ์ไปเก็บยานางมาพี่น้องเอามาปั่นกัน ปั่นทั้งรากนี่แหละโอ้ปั่นทั้งอัน เคี่ยนี่แหละ ตัดเคี่ยสั้นๆเอากรรไกรตัดตัดตัดแล้วก็ ปั่นแล้วเบิ่งดูโทรศัพท์ฮ้อนแต่เช้าหรือว่าเมมเต็มบ่จัก มันเป็นภาพเคลื่อนๆมันเป็นสะดุดสะดุดนะ นี่พี่น้องเอามาปั่น ปั่นก่อนยังค่อยยัดลงอีก เอากรรไกรตัดให้สั้นๆเพิ่นสิอันนี้เพิ่นสิเพิ่นสิเอาแตะใบเนาะรูดแตะใบแต่ว่ายายแจ่มเอาทั้ง เอาทั้งเอาทั้งเครือเลย อืมแล้วก็ตัดสั้นๆแล้วก็เอาลงเครื่องปั่นตะเบิ่ง เครื่องปั่นก็สิไหวอยู่ดอกมั้ง เครื่องปั่นนวรัตน์ไหวอยู่ดอก เครื่องปั่นนวรัตน์ อ่าบัดนี้พี่น้องแล้วๆหลังจากปั่น หลังจากปั่นน้ำมัน ใบยะนางเนาะ ปั่นแล้วๆก็เอาไปอั่นเอากระชอนเอามือคั้นๆนี่ล่ะพี่น้องเอามือเฮานี่ล่ะคั้นบ่แม่นว่าบ่ใช้มือเลยเดะใช้มือคั้นแต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็ล้างมือแล้วล่ะพี่น้องล้างเรียบร้อย อ่าบัดนี้ก็เลยเอามาใส่กระชอนมากรองแล้วก็เอามาใส่แก้วถ้าผู้ใดกินยายากหรือว่ากินยากก็คือเอาเอาน้ำตาลลงช้อนชาหนึ่งเด้อพี่น้องคนๆๆแต่นี่บ่ได้ใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่น้ำตาล อ่าใบยานางนี่สิเป็นยาครอบจักรวาลที่เพิ่นเคยว่าเนาะยาครอบยาครอบจักรวาล เป็นเบาหวานเป็นความดันหรือเมื่อยล้าอ่อนแรงนี่กินได้พี่น้องแต่ว่ามีข้อดีก็มีข้อเสีย ข้อเสียคือว่าผู้เป็นโรคไตกินบ่ได้เพราะว่าไตสิทำงานหนัก อันนี้เฮาก็ บ่ต้องกินหลายบ่ต้องกินบ่อยพี่น้องอาทิตย์ละเที่ยก็พอนี่เป็นยาครอบจักรวาลคล้ายๆคลอโรฟิลล์พี่น้องเคยกินคลอโรฟิลล์บ่ นี่แหละคลอโรฟิลล์เฮามียานางหลายๆเฮาก็เก็บมาปั่นปั่นแล้วเฮาก็เอาใส่ขวด ใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ให้แซ่บเด้อพี่น้องอันนี้บ่ทันได้แช่ตู้เย็น อันนี้ยังไม่แช่ตู้เย็นนะคะสดสด บดไม่มีค่ะสดสดเลยค่ะ
ล้างมือบ่เนี่ย
บ่ได้ล้าง
ว่าบ่ล้างสิบ่กิน
<laughs> อิหยังวะบ่ล้างสิบ่กิน <laughs>
<coughs>
โอ้ยเนาะเล่นอีหยังเล่นมุกอีหยัง <laughs> โอ้ยโยโยโย โทรศัพท์ข่อยมันบ่ทันได้แล้วเลยนี่ โอ้ย ท่านั่งไหม เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นโรคตับโอ้โรคไตพี่น้องอย่ากินหลาย <laughs> เป็นยาครอบจักรวาลเนาะพี่น้องคันผู้ใดเป็นโรคไตก็จะกินหลายบ่แม่นบ่กินหลายแล้วบ่ให้กินเพราะว่าไตสิทำงานหนัก จั่งเฮานี่ก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์ละเทื่อก็พออย่ากินดูเพราะว่าเปรียบเสมือนคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์นี่เขาเจ้ากินทุกมื้อเด้เป็นซองๆมาแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจากหยังบ่รู้เฮาก็บ่รู้ส่วนผสมเพิ่นเนาะแต่ว่าอันนี้คือปลอดสารของแท้ ยานางทั่วประเทศคิดว่าสิบ่ได้ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยแท้เพราะว่าถ้าถ้าติดเนี่ยงามเลยยานาง ถ้าผู้ใดปลูกบ่ติดก็คือบ่ติดถ้าติดนี่ยานางนี่งามเพราะบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฮอร์โมนยากปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องแล้วบัดนี้เราก็มาเฮ็ดกินเองมาปั่นกินเอง อ่ามากรองกินเอง ถ้าผู้ใดกินยากใส่น้ำตาล คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะมื้อนี้ยายแจ่มมีความรู้ดีๆมาฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านเฮาอยู่ล่ะบ้านทุ่งนี่ล่ะพี่น้อง มีแต่สมุนไพรศึกษาเบิ่ง ก็สิได้มากินรักษาสุขภาพกันเด้อบ๊ายบายค่ะ อ่ากินง่ายค่ะ กินง่าย